ผมเนี่ยถือคติเรื่องหนึ่งครับว่าการทำผู้อื่นเสียเวลาเป็นบาปมาก ผมเชื่อแบบนี้ แล้วมันก็มีคนกลุ่มหนึ่ง มีปริมาณ สองร้อยห้าสิบ คน ที่แบ่งบาปหนามาตลอด ห้า ปี วาระบาปของเขาได้หมดลง วันนี้เราก็มารอดูว่า อีก สองร้อย ชุดใหม่ เขาจะบาปไปด้วยกันหรือไม่ แต่ก่อนที่จะไปถึงจุดนั้น กกตแย่งซีนบาปหนาไปแล้ว คุณเห็นไอ้คำขวัญรู้ไหมกกตเขามีคำขวัญข้างหน้านะ เคยเห็นไหม รู้ไหมครับว่าเขาเปลี่ยนด้วยนะ แต่ก่อนเนี่ยมันจะชื่อว่าสุจริตโปร่งใสเที่ยงธรรม วันนี้เขาใช้ชื่อว่าสุจริตโปร่งใส ชอบด้วยกฎหมาย ก็เหี้ย ไม่มีโปร่งใสด้วยเหรอ เหี้ย คือคุณเอาจริงๆนะคุณเคยทำธุรกิจหรือเปิดร้านหรืออะไรก็ตามแล้วต้องบอกมอตโต้คนอื่นเขาไหมว่าพวกเราเห็นชอบด้วยกฎหมาย มันบ้ามันเพื่ออะไรวะมันตลกตั้งแต่เห็นแล้วอะคือผมไม่เชื่อเลยว่ากกตคือคือหน่วยงานรัฐอะผมเชื่อว่าพวกนี้คือ comedian อะผมคิดจริงๆนะมันแปลกดีที่มันเกิดอะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้ครับอย่างนี้เดี๋ยวผม ผมอาจจะอยากเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังครับว่า จริงๆแล้ววุฒิสภาเนี่ยมันเป็นของที่มีมันเนิ่นนานมากแล้วครับ สวัสดีครับ อ๋อจะเปลี่ยนไมค์เหรออ๋อยินดีมากเลยครับ ทำไมเหรอ อ่ะเขาบอกว่าให้ลองตัวนี้ ทำไมนะ <laughs> ขอบคุณมากขอบคุณมาก คือผมผมเห็นอย่างนี้ว่าถ้าคุณลองย้อนกลับไปมองที่มาของ วุฒิสภาสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยตั้งแต่ในอดีตในยุคเปลี่ยนแปลงการปกครอง สองสี่เจ็ดห้า ตอนนั้นเรามีเพียงสภาเดี่ยวถูกไหมครับและเราใช้เวลาประมาณสิบกว่าปีให้หลังก็คือประมาณปีแปดเก้าเราเกิดสิ่งที่เรียกว่าพฤฒิสภาขึ้นมาในเวลานั้นเขายังไม่ได้ใช้คำว่าวุฒิสภาหลังจากนั้นหนึ่งปีต่อมาเกิดการทำรัฐประหาร สองสี่เก้าศูนย์ โดยคุณชื่ออะไรนะผินชุนหาวันนะนายทหารผินชุนหาวันเขาก็ทำรัฐประหารแล้วก็เปลี่ยนจากคำว่าพฤฒิสภาให้เป็นวุฒิสภาเพราะว่าเขาขี้เกียจกระดกลิ้น แล้ว ความน่าเชื่อถือคุณต่ำพอๆกับวิกิพีเดียนะตอนนี้ <laughs> แล้วหลังจากนั้นเล่ายาวๆผ่านไปเร็วๆเลยนะครับสิบสี่ตุลาเหตุการณ์อ่าสิบสี่ตุลาหนึ่งหกใช่ไหมครับตั้งแต่วิกฤตการณ์ยุคนู้นต่อมาหกตุลาหนึ่งเก้าไล่ยาวๆมาจนถึงพฤษภาธมิฬปีสามห้าจนกระทั่งเราได้มีรัฐธรรมนูญปีสี่สิบ ความน่าสนใจของมันคือในยุคที่มีการเริ่มทำพฤฒิสภาขึ้นมาในปีแปดเก้าสวแปดสิบคนมาจากการเลือกตั้งทางอ้อม ร้อยเปอ เซ็นต์ หลังจากนั้นในยุครัฐธรรมนูญปี สี่สิบ นั่นเป็นอีกครั้งหนึ่งเท่านั้นที่สวสองร้อยคนมาจากการเลือกตั้ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยประชาชน นี่คือเหตุผลว่าทำไมหลายต่อหลายคนถึงโหยหารัฐธรรมนูญปี สี่สิบ ถูกไหมครับ แล้วไม่ใช่แค่นั้น นั่นคือครั้งแรกในประเทศไทยที่นายกรัฐมนตรีมาจากภาคประชาชนแล้วอยู่ครบวาระ สี่ ปี ใครครับ ผมจะไม่แซวแกแล้วกัน ผมกลัวนางแบบ แล้วไม่ใช่แค่นั้น แกยังอยู่ไม่ใช่แค่ในวาระ สี่ ปีครบ แต่ยังได้รับเลือกอีกสมัยถูกไหมครับ แล้วก็มาเกิดเหตุการณ์ คือยุคนั้นเนี่ยมันมันสนุกมากกับการล้อการเมืองกับนู่นนี่นั่น มันเกิดสิ่งที่เรียกเป็นแบบสภาโจ๊กอะใช่ไหมมันเกิดหลายอย่างมาก คุณสนุกกับการเล่นนู่นนี่นั่นเยอะมาก เวลาผ่านมาเกิดรัฐประหาร สิบเก้า กันยา สี่เก้า แล้วทุกอย่างก็ค่อยๆเปลี่ยนไป อำนาจสวเปลี่ยนไปจากเดิม รูปแบบที่มาของสวเปลี่ยนไป หลังจากนั้นเราก็ได้รัฐธรรมนูญปี ห้าสิบ เราได้นายกอย่างยิ่งลักษณ์ใช่ไหมครับ แล้วเวลาผ่านมาเนี่ย การทำรัฐประหารครั้งล่าสุดวันที่เท่าไหร่จำได้ไหมครับ ยี่สิบสอง พฤษภา ปี ห้าเจ็ด นี่กำลังจะครบ สิบ ปีแล้วนะ จำได้ไหมครับ สิบ ปีนานแค่ไหน ความรู้สึกของ สิบ ปีนานแค่ไหน ถ้าคุณเลี้ยงหมาตัวนั้นมันแก่ใกล้ตายแล้วตอนเนี้ย นั่นนะคือความรู้สึกของ สิบ ปี วันนี้ครับรัฐธรรมนูญปี หกสิบ เนี่ยมันเกิดอะไรต่ออะไรก็ไม่รู้ ความเจ็บปวดในช่วงการทำรัฐประหารปี ห้าเจ็ด หนึ่งในนั้นที่เจ็บปวดที่สุดคือ เทเลอร์สวิฟต์ยกเลิกคอนเสิร์ต มึง กู กูโกรธ กูไม่รู้จะระบายยังไง มึงเข้าใจไหม กูซื้อคอนเนตโต้เยอะมากอีห่ากูเป็นแฟนคลับเขา แม่งเอ้ย แล้วดูสิ เทเลอร์สวิฟต์ไม่มา ที่กลับมา เป็นโทนี่วูดซัม ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ แม่งเอ้ย <laughs> มันไปอย่างนี้ มันเป็นอย่างนี้คือพอมันมาถึงยุคนี้ สิ่งที่เราคาดหวังคือพัฒนาการถูกไหม เราอยากเห็นว่าประชาธิปไตยมันจะเติบโตอย่างไร แต่ผมเรียนให้ทราบแบบนี้ สำหรับผมประชาธิปไตยไทยมันเหมือนกับการต้มไข่ให้สุก ในกาน้ำร้อนหรือในไข่เขาต้มในกาน้ำร้อนวะ ในหม้อ อะไรสักอย่างหนึ่ง แต่วิธีการต้มของมันเนี่ย เพื่อจะทำให้ไข่สุกคุณต้องเปิดให้ไฟมันถึง และใช้เวลานานพอสมควร ถูกไหม ใช้เวลาประมาณหนึ่งมันจะสุก แต่ประชาธิปไตยไทยมันเหมือนกับคุณเปิดไฟไปแล้ว มันร้อนถึงนะ แป๊บหนึ่งก็ปิด มันก็ไม่สุกสักที เปิดเปิดปิดปิดเปิดเปิดปิดปิด เดี๋ยวก็ถึงช่วงเวลาที่ดี แล้วก็หายไป ไอ้ไข่แบบเนี้ยมันเอาไปทำอะไรไม่ได้นอกจากโจ๊กถูกไหมและนั่นแหละครับคือที่มาของชื่อสภาโจ๊ก สภาไทย ชอบใช่ไหมครับ ผมก็ชอบครับ <laughs> ชอบมุกตัวเอง <laughs> ทีนี้ มันมีเรื่องที่ผมอยากพูดเป็นเรื่องสุดท้ายครับ สิ่งที่มันตลกร้ายที่สุดในเรื่องหนึ่งเมื่อประมาณสองวันที่แล้ว สิบสี่ พฤษภาคมเกิดอะไรขึ้นไหมครับ ทราบไหม เราได้สูญเสียบุคคลทางการเมืองไป แต่จริงๆแล้วไม่ใช่แค่คนเดียวนะครับ สองคน คนแรกก็คือคุณบุ้ง อนุวัน หลายคนรู้อยู่แล้ว คุณบุ้งเสียชีวิตในวัย ยี่สิบแปด ปี หลายคนบอกว่าคุณบุ้งเสียชีวิต เพราะอดอาหาร ผมไม่เห็นด้วยครับ ผมไม่คิดว่าคุณบุ้งเสียชีวิตเพราะอดอาหาร ผมคิดว่าคุณบุ้งเสียชีวิตเพราะความล้มเหลวของระบบยุติธรรม ขอบคุณมากครับ มันเป็นเรื่องที่เราไม่เข้าใจคำถามของสังคมเยอะแยะมากมาย เราเกิดการเปรียบเทียบ ไม่ใช่เพียงแค่คุณบุ้งแต่คนที่ติดในคดีที่เป็นทางการเมือง โดยเฉพาะมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ทำไมพวกเขาไม่ได้สิทธิประกันตัว พวกเขาจะต้องทำยังไงถึงจะได้สิทธิประกันตัว เขาต้องไปกินข้าวเก่าสิบปีซาวสิบห้าทีอย่างนั้นเหรอ มันต้องเป็นอย่างนั้นเหรอ <laughs> ไม่เข้าใจ ที่มันตลกร้ายของเรื่องนี้คืออะไร คุณบุ้งเสียชีวิตในวัย ยี่สิบแปด ปี อีกหนึ่งบุคคล ณรงค์กิติขจร เสียชีวิตในวัย เก้าสิบ ปี คุณรู้จักชื่อนี้ไหมครับ รู้จักใช่ไหมฮะ คนนี้คือใครครับ นี่คือบุตรชาย ของจอมพลถนอม กิติขจร ย้อนไปในสมัย สิบสี่ ตุลา นี่คือหนึ่งในสามแกนนำทหารที่ถูกขับไล่ออกจากประเทศไทย น่าสนใจนะครับ เวลาล่วงมา ห้าสิบ ปี พวกเขาทั้งสองเสียชีวิตในวันเดียวกัน หนึ่งคนต่อสู้แทบเป็นแทบตาย อีกคนนอนอยู่บนเตียงสบายในวัย เก้าสิบ นี่แหละครับสภาโจ๊กมันตลกร้ายเช่นนี้ ฉะนั้นถ้าผมจะพูดอะไรได้ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดผม ขอพูดอย่างนี้ละกัน ผมยอยอและพี่นี้คุณนี้มาดามจูมีในฐานะตัวแทนจากยืนเดี่ยว และก็ในฐานะตัวแทนของผู้ผู้ที่มีความศรัทธาในประชาธิปไตย อยากจะขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งให้กับคุณบุ้ง ให้กับเพื่อนๆ พี่น้องที่เราร่วมต่อสู้กันมา ขณะเดียวกัน ถ้าผมจะพูดอะไรกับคุณบุ้งได้ ผมอยากจะบอกเขาว่า คุณบุ้งครับ สายธารแห่งประชาธิปไตยมันไม่ได้แห้งเหือดไป ไฟของมันยังคงลุกโชนครับ และผมอยากจะฝากบอกอีกเรื่องหนึ่งครับ ถ้าคุณบุ้งได้เดินทางไปสู่โลกหลังความตาย และได้ไปเจอกับณรงค์กิติขจร ฝาก educate เขาทีครับ ขอบคุณนะขอบคุณครับขอบคุณมากครับ ผมทิ้งท้ายอย่างนี้นะครับ ชื่อจริงผมชื่อยอดเยี่ยมยิ่งยืนยงครับ ชื่อชื่อชื่อนี้จริงๆนะครับ เรียกผมยอดเยี่ยมก็ได้ครับ เรียกผมยอพยางค์เดียวก็ได้ หรือยอยอสองพยางค์ก็ได้น่ารักดีนะครับ ขออย่างเดียวเลยครับ ได้โปรดอย่าเรียกผมว่ายอด เพราะว่ายอดชื่อพ่อผมฮะขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ